โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันห้า หัวข้อของเมอรีก็คือ ให้รักษาการถืออดของความบริสุทธิ์ให้ได้อย่างสมบูรณ์ และอุทิศสำนึกฉัน หมายถึงการเฉลิมฉลองชิปเจียนติ วันนี้พ่อชีว่าได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของลูกๆซาลิแกรมของท่านโดยเฉพาะ ลูกลูกได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อและบัพดาดาก็มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของลูกๆ เพราะพ่อนั้นมีความรักอย่างมากมายต่อลูกๆ ตราบเมื่อพ่อนั้นอวตารลงมาท่านได้สร้างไฟบูชายันนี้ และไฟบูชายันก็ไม่สามารถที่จะถูกทำให้สำเร็จสมบูรณ์ได้โดยปราศจากบรามิน นี่แหละทำไมวันเกิดนี้เป็นวันเกิดอโลกิกเฉพาะพิเศษและน่ารัก ไม่เคยมีวันเกิดอื่นใดตลอดทั่วทั้งวงจรที่เป็นวันเกิดของพ่อและของลูกนั้นอยู่ในวันเดียวกัน หรือไม่สามารถที่จะเคยเป็นไปได้ พ่อนั้นไร้ตัวตน ด้านหนึ่งนั้นท่านนั้นไร้ตัวตนและอีกด้านหนึ่งลูกเฉลิมฉลองวันเกิดของท่าน พ่อชีว่าผู้เดียวผู้ที่ไม่ได้มีร่างกายของท่านเอง และนี่แหละทำไมท่านได้อวตารลงมาในร่างของพ่อบรามา และมันก็คืออวตารนี้นั้นที่ลูกๆเฉลิมฉลองในรูปแบบของวันเกิด ดังนั้นลูกๆทั้งหลายได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของพ่อหรือว่าวันเกิดของตัวลูกเองเล่า ลูกได้มาที่จะให้การแสดงความยินดี หรือรับการแสดงความยินดี นี่เป็นสัญญาของการคงอยู่อย่างด้วยกัน ที่ทำขึ้นมาโดยลูกๆกับพ่อ เดี๋ยวนี้ในยุคบรรจบพบกัน ลูกนั้นได้มาเป็นเพื่อนที่อยู่รวม การอวตารลงมาของลูกนั้นในวันเดียวกัน ลูกนั้นก็กำลังทำงานของการเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยกัน และลูกก็ยังจะกลับบ้านด้วยกันด้วย ดินแดนสูงสุดนั้นอยู่ด้วยกัน นี่เป็นรูปแบบของความรักของพ่อและของลูกๆ พรขอให้ลูกนั้นจง สร้างค่าใช้จ่าย ในสมบัติของลูกทั้งหมดอย่างประหยัดแล้วจงมาเป็นผู้เพียรพยายามที่ละเอียดอ่อน ในชีวิตธรรมดาธรรมดาถ้าลูกนั้น ไม่ได้อยู่อย่างประหยัดในครอบครัวบ้านก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ดี ในหนทางเดียวกันถ้าลูกเครื่องมือนั้นไม่ได้ประหยัดศูนย์นั้นก็จะไม่ทำงานได้ดี เหล่านั้นเป็นบ้านที่จำกัดในขณะที่นี่เป็นบ้านอันไม่มีขีดจำกัดดังนั้นลูกลูกจะต้องตรวจสอบดูว่า ลูกนั้นใช้จ่ายมากมายเท่าไหร่ในเรื่องความคิดคำพูด และพลังของลูก ผู้ที่ ทำค่าใช้จ่าย ของสมบัติทั้งหลายของพวกเขาอย่างประหยัดและดำเนินชีวิตตามนั้นจะถูกเรียกว่าเป็นผู้เพียรพยายามที่ละเอียดอ่อน ไม่มีความคิดคำพูดการกระทำหรือพลัง ของความรู้นี้ใดๆสามารถไปสู่การสูญเปล่าได้ คติพจน์จงมาเป็นผู้ที่เติมเต็มไปด้วยสมบัติแห่งความรัก และให้ความรักกับทุกๆคนและรับความรักอัตถะโอมชาน